สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาอั่นพัฒนาใต้ฮ่มหว้า อาจจะมีมีเงินคันบ่มีก็สิเฮ็ดไอ้ตะแคร่เฮ็ดเอา มากวาดฮ่มหว้า <laughs> มัน มันเป็นคอกหมูน่ะ ใต้กกหว้าใต้กกหว้า นี่ สิเอาตะแคร่สิเอาตะแคร่มาวางเห็นไหม ฮ่มหว้านี่ไหมเฮ็ดตะแคร่ไอ้นั่น ไอ้ ทางใต้ก็ กวดอาญะอยู่นี่ เฮ็ดเป็นปุ๋ยเด้อมันไง เฮ็ดเป็นปุ๋ยเอาใบหว้านี่ล่ะมันขูลงมาเฮ็ดเป็นปุ๋ย ก็ อย่าเมียพุ่นละ <laughs> เนี่ย ต้นหว้า ดอกยังดกเลยในต้นโกต้นโก ต้นโก ต้นหว้า จักหน่อยอั่น มันเป็นไอ้ดอกดกแล้วบัดนี้ เวลามันเป็นหน่วย เป็น นกกิน ก็ พอได้ให้นกให้หนูกินไหมไง บ่เคย อย่างนี้เซาแล้วป่านาบ่ได้ฆ่านกแล้ว ปลาก็บ่ฆ่า เพราะเจ้าของเฒ่าแล้ว บ่ได้หาอยู่หากินหยัง กินแกงถุง เนาะแม่ใหญ่ เข้าท่าเดะล่ะ แกงถุงก็ได้ ซื้อมาแล้วก็มาเปิดครัวข่ากินโลด แซ่บแหน่บ่แซ่บแหน่ก็ช่างหัวมันแหล้วของไอ้แกงถุงเนาะ เฮ็ดจั่งใด หมวก หมวกเขาเจ้าบ่ได้ซื้อดอก เห็นก็จับมาใส่โลด หมวกก็ของฟรีเดะแม่ใหญ่ บ่ฟรีจั่งใดล่ะ เขาซื้อมาใส่ เขาลักหนีแล้ว บัดนี้เขาบ่เอาหมวกไป เราก็ใส่หมวกของเขานี่แหล้ว บ่ได้ซื้อยาก <laughs> โอ้ย เอาคาดมาไว้ อืม เอาคาดมาไว้ เอาคาดมาไว้ เพิ่นว่า ถ่ายกัน อย่าสะวุบวับวุบวับหลายว่าซั่นว่า มันบ่ได้เห็นหน้าหนุ่มรูปหล่อ โอ้ เฒ่ารูปหล่อบ่แม่น <laughs> รูปหล่อ เฒ่ารูปหล่อ <laughs> โอ้ย เฮ็ดไปจั่งซั้นแหล้ว หมวกก็หมวกฟรี แต่ว่าเปิดออกบ่ได้เห็นหัวล้านโลด โอ้ย ยากนำแต่หัวล้านนี่นะแม่ใหญ่มันร้อน <laughs> ก็บ่ยากมันก็ร้อน คันใส่ก็พออยู่อยู่คัน เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ก็ไคอยู่ดอกมันนั่น หนาวแหม ลมพัดหนาวหลายก็นุ่งเสื้อกันหนาวเดะนี่ โอ้ เสื้อกันหนาวบ่รึเสื้อกันร้อน นุ่งให้มันร้อน <laughs> ปิดหัวกัน มันจั่งค่อยรูปหล่อ เอ้า พู้นน่ะ โอ้ ว่ามันคักในตองอูพู้นแหล้ว มันของข้อยติ <laughs> เฒ่าบ่เฒ่าซื่อๆเด้ ว่าแล้ว <laughs> เฒ่าก็หัวงอกได้ บ่เฒ่าซื่อๆเดะ <laughs> โอ้ย ข้อยก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะแม่ใหญ่เอ้ย ซาบ่ได้ดอก ผู้เฒ่า อั่น <laughs> สิเว้า เดี๋ยว หมดวันนี้ก่อนสิเว้านิทานให้ฟัง ให้มันสวยๆจักหน่อยก่อน เว้าอยู่นี่บ่ได้ เขาเจ้ากำลังกินข้าวอยู่ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เสียงนี่ให้อยู่ดีมีแรงอยู่แดงมีฮีคือเก่าหั้นล่ะ พวกเอฟสก เอฟ ซี หยังเขาเจ้ายังบ่เข้าใจนำเขาเจ้าดอก เอฟ ซี ก็ฝากกดติดตามกดนั่นแนวก็สิหาวิธีกดได้แล้วก็สิกดติดตามหมู่เจ้าหมดซุคนนั่นล่ะ ว่าแต่เห็นผู้ใดกดติดตามหมดนั่นล่ะ แต่ว่ามันแฮ่งกดติดตามบ่เป็นแหม เอาหัวใจก็บ่เป็น มีแต่หัวใจเหี่ยวๆก็เลยบ่อยากให้ เอาแค่นี้จบ สวัสดี ทุกคู่ทุกคนให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีคือเก่าละอ้าว <laughs>